สวัสดีค่ะคุณผู้ชมมาพบกันนะคะกับช่อง Aranya STUDIO ค่ะ คลิปนี้นะคะจะพาคุณผู้ชมมาดู รีวิวกล่องสุ่มนะคะ อันนี้ก็จะสั่ง ของใช้เด็กมานะคะ เป็นแบบกล่องสุ่มนะคะ กล่องสุ่มอันนี้นะคะ ในราคาหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่าข้างในนี้จะมีอะไรกันบ้างค่ะ นี่ค่ะหลังจากแกะแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาดูของข้างในกันค่ะ ว่ามีอะไรนะคะ อ๋อหน้ากากนะคะ หน้ากากของเด็ก หน้ากากอนามัย มันจะเป็นหน้ากากอนามัย และอันนี้คืออะไรคะ เบบี้ อันนี้คือ อ๋อสนับเข่า สนับเข่าเนี่ยค่ะ เวลาคลาน น่ารักเชียว <laughs> สนับเข่าเวลาคลานนะคะ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็น ก็จะเป็นเซตเสื้อผ้าของกับถุงเท้านะคะ นี่นะคะก็เป็นของที่ได้นะคะจากกล่องสุ่มนะคะ กล่องสุ่มก็หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทนะคะ นี่ค่ะก็ของที่ได้ก็คุ้มอยู่นะคะนี่ค่ะ ก็จะมี สนับเข่าเนี่ยค่ะ ของเด็ก นี่ก็ในราคาหนึ่งร้อยยี่สิบห้าบาทแล้วนะคะ แล้วก็จะมีแมสเด็กนะคะ แล้วก็จะมีถุงเท้า สามคู่ด้วยกันค่ะ แล้วก็จะมีชุดเด็กนะคะ แบรนด์นี้เลยค่ะ นี่ค่ะของ แบรนด์นี้นะคะป้าป้าเบบี้เนี่ยค่ะ ก็อันนี้ก็อยู่ที่ราคา หกสิบเก้านะคะ ไซส์ F เนี่ยค่ะ ก็จะมีอยู่มาให้อยู่ด้วยกันสองชุดนะคะ นี่จะเป็นแบบกระโปรงแล้วก็กางเกงอย่างนี้นะคะ อันนี้ก็เหมือนกัน นี่ก็จะเป็นกระโปรง แล้วก็กางเกง อันนี้ก็ราคาก็เกินแล้วนะคะกับหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า นี่ค่ะก็กล่องสุ่มนะคะที่ได้มาก็จะเป็นประมาณนี้ค่ะ ขอบคุณทุกท่านนะคะที่เข้ามาติดตามรับชมช่อง Aranya STUDIO นะคะ เข้ามากดติดตามแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆค่ะ แล้วกลับมาพบกันใหม่คลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ